SMMTV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ ช้างคะนองศึกระยองยูไนเต็ด ทีมจากโซนกรุงเทพและปริมณฑลที่อยู่ในสาย A ในรอบแชมเปี้ยนลีก โดยเตะมาแล้ว 3 นัด ชนะเสมอแพ้อย่างละ 1 นัดครับ ยิงได้ 2 ประตู เสีย 3 ประตู เก็บได้ 4 คะแนน รั้งอันดับ 3 ของตารางอยู่ในขณะนี้ นัดแรกระยองยูไนเต็ดบุกไปเยือนอยุธยา สกอร์ออกมาที่1-1 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดหัวของรอบนี้ได้เป็นอย่างดี เก็บ 1 แต้มออกจากรังของอยุธยามาได้ นัดต่อมาครับเปิดบ้านรับกันมาเยือนของขุนพลนเรศวรพิษณุโลก ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เฉือนชนะมาได้1-0 คว้า 3 แต้มแรกต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง และนัดที่ 3 ครับยังคงเล่นในรังเหย้าของตัวเอง รับการมาเยือนของทีมกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ด แต่ต้านทานความแข็งแกร่งและแท็กติกทีมที่มีประสบการณ์เยอะไม่ไหวพ่ายไป0-2 สำหรับความพร้อมของทีมในตอนนี้ก่อนที่จะเล่นนัดที่ 4 ที่จะต้องออกไปเยือนปากน้ำโพนั้น เสียจิ๊บรัตนสุขสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมได้บอกเล่ากับทีมงาน SMMTV ว่าความพร้อมของทีมในตอนนี้มีผู้เล่นโดนแบนรายเดียวคือ นรกรครุนันท์นอกนั้นฟิตสมบูรณ์ดี ซึ่งตัวสำรองของเราก็ถือว่ามีคุณภาพเปรียบเทียบเท่ากับตัวจริงอยู่แล้ว จึงไม่ห่วงอะไรมากนัก นัดนี้เป็นการช่วงชิงพื้นที่จ่าฝูงต้องรัดกุมไว้ก่อน โดยคงจะต้องตั้งเกมรับในการไปเยือนครั้งนี้ ซึ่งปากน้ำโพเป็นทีมที่ไม่หมูประมาทไม่ได้เลยทีเดียว สำหรับการเดินทางของทีมระยองยูไนเต็ดจะเดินทางในวันเสาร์ โดยจะไปลงซ้อมที่สนามจริงก่อนวันแข่ง1วัน ส่วนเป้าหมายนั้นขอตั้งเป้าไว้ที่การมีแต้มออกมาจากจังหวัดนครสวรรค์เท่านั้น ซึ่งทางบอร์ดบริหารมีการอัดฉีดนักเตะนัดละแสนทุกนัดถ้าชนะ สุดท้ายเสี่ยจิ๊บยังฝากถึงแฟนคลับช้างศึกคะนองอีกด้วยว่า ขอให้แฟนๆช่วยเชียร์แมตช์นี้มีแต้มอย่างแน่นอน หรืออาจจะมีกำไรมากกว่า1แต้มก็เป็นได้ เพราะนักเตะของเราสู้เกินร้อยทุกคน นัดที่ 4 วันอาทิตย์นี้ SMMTV จะถ่ายทอดสดลีกดิวิชั่น 2 รอบแชมเปี้ยนลีก คู่ระหว่างมังกรทองปากน้ำโพ NSRUFC เปิดบ้านพบกับช้างศึกคะนองระยองยูไนเต็ด สดจากสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป ซึ่งทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
AIS ลีกรากฐานบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ AIS ลูกหลานคนไทย ร่วมกันก้าวให้ไกลจากวันนี้